สิ่งที่พระเจ้าจะพิพากษาทุกคนต้องเข้าสู่การพิพากษาของพระเจ้าทั้งหมดแต่เมื่อเราเชื่อบาปของเราถูกลบหมดเลยสิ่งเดียวที่พระเจ้าจะพิพากษาเราก็คือเราทำดีได้บ้างพระเจ้าจะชมเชยวันนั้นเจ้าไปที่นั่นให้ของอันนี้ทำอันนี้สิ่งให้กับเราแต่สำหรับคนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าทำไมเจ้าโกงทำไมเจ้าเห็นแก่ตัวทำไมเจ้าทำร้ายคนอื่นพระเจ้าจะพิพากษาแม้ว่าความบาปบางอย่าง อาจจะ เล่นชู้ชาวบ้านหรือโกงเงินแอบยักยอกเงินที่บริษัทหรืออะไรก็แต่แม้ว่าจะไม่เห็น จริงๆแล้วพระเจ้าเห็น อยากจะหนุนใจว่าพระเจ้าเห็นนะครับในที่มืดของเรา หนึ่งโครินธ์บทที่แปดข้อที่สองก็บอกว่าชัดเจนว่าเมื่อท่านทำบาปต่อพี่น้องเช่นนี้ท่านก็ทำร้ายจิตสำนึกที่อ่อนแอของเขาท่านก็ทำบาปต่อพระคริสต์ ข้อความที่ว่าจิตสำนึกที่อ่อนแอ คำสองคำให้แยกมานะครับจิตสำนึกหนึ่งอันอ่อนแอหนึ่งอัน คำว่าจิตสำนึกที่อ่อนแอหมายความว่า คนคนนั้นน่ะคิดอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีๆไม่ได้ หรือคิดได้แต่ไม่สามารถที่จะทำสิ่งดีได้ เรียกว่าคนพวกนี้คิดไม่ได้ ขอย้อนกลับไปนิดนึงเรื่องของต้นตะบองเพชร พระเจ้าบอกพี่นะ พระเจ้าปรารถนาให้พี่และจริงๆแล้วพวกเราทุกคนด้วยให้เราเป็นเสาหลัก เสาหลักแห่งพระคุณ พี่อยากจะสารภาพว่า พี่เหนื่อยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมางานเยอะมากปกติพี่ก็ทำงานแค่เออทำงานชีดกฎหมายแล้วก็เลี้ยงดูลูกแกะปกติดั้งเดิมก็คือทำงานชีดกฎหมายเป็นหลักรับใช้ในโบสถ์นิดๆหน่อยๆแต่พอมาเปิดโบสถ์ปั๊บเนี่ย มันต้องทำงานประจำด้วยทำงานหาเงินนะครับแล้วก็เลี้ยงดูลูกแกะด้วยแล้วมันจะมีงานที่สามเพิ่มมาคือต้องทำบ้านเนี่ยวิ่งไปวิ่งมา น้องเข้ามาส่งงานก็เข้าไปที่ทำงานโทรหาลูกแกะบ้างเข้ามาดูแลบ้านบ้างเงินขาดก็ต้องวิ่งไปเอาที่จุ่มที่บริษัทรู้สึกว่าวิ่งไปวิ่งมาเหนื่อยมาก เมื่อร่างกายของเราเหนื่อยผลคืออะไรครับ หงุดหงิดง่าย ใช่ไหม เมื่อร่างกายของเราเหนื่อยมันจะมีหลายๆปัจจัยที่ทำให้เราหงุดหงิดง่ายอาจจะเป็นเรื่องปัญหาของการเงินจิตใจไม่มั่นคงเราก็จะหาเรื่องทะเลาะกล่าวโทษไปเรื่อยแต่พี่หงุดหงิดง่าย พี่ไม่แสดงอาการนะถ้าสังเกตจริงๆระหว่างสัปดาห์พี่ก็อยู่แบบนี้นะนิ่งๆเมื่อเช้าเนี่ยแต่รู้สึกพี่ คือพี่จุ๋มเขาจะรู้ว่าพี่หงุดหงิด พี่หนูไม่แสดงออกเขาจับความรู้สึกได้ พี่รู้สึกว่ามันไม่ดีเลย ผลของการที่เราหงุดหงิดสมมติว่าพี่หงุดหงิดเนี่ยคึมๆหรือไม่ยิ้มไม่อะไรไม่อเลิศอเลิศไม่หลั่นล้าหลั่นล้าเนี่ยคนที่อยู่ใกล้เป็นยังไงครับ ไม่อยากจะอยู่ด้วย ไม่อยากจะอยู่ด้วย บางครั้งไอ้การหงุดหงิดเนี่ยมันไม่ได้แสดงเสียงก้าวร้าวแต่มันจะมีบางประโยคที่มันคมมากคมมาก พอจะรู้ไหม ไอ้การที่เราหงุดหงิดเนี่ย จะมีบางประโยคที่คมมากนะครับพี่กับพี่จุ๋มก็ตกลงก็คือเหนื่อยทั้งคู่นะครับขอบคุณพระเจ้าที่ที่ยังอยู่ด้วยกันได้ต่างคนต่างก็เหนื่อย ดังนั้นการที่เราแบบอ่อนแอแล้วเราทำร้ายคนอื่น ทำให้บรรยากาศในครอบครัวนั้นมันไม่มีความสุข พระเจ้าปรารถนาก็คือว่าเขาเรียกว่าเก็บอะ เหมือนพ่อทำงานเหนื่อยมาก เงินก็ไม่ได้พอ ลูกก็เลยมาขอตังค์พ่อจะซื้อรองเท้า ลูกเท่าไหร่ จริงๆแล้วพ่อไม่ได้มี แต่ลูกอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าลูกได้สิ่งที่จำเป็นทั้งๆที่พ่อไม่ได้มีมาก พ่อประเภทที่หนึ่งก็คือว่า ทำงานเหนื่อยแล้วก็แบกภาระแม้ว่าคนในบ้านขาดเหลือสิ่งใดเขาก็พยายามหา แม้วันไม่มีเขาก็เก็บความรู้สึกไว้ภายในเก็บไว้ การเก็บไว้นี้ไม่ใช่เก็บไว้แบบโกรธแค้นนะแต่เก็บไว้เพื่อให้คนที่อยู่ใกล้นั้นเขามีความสุขอะ เรามีเราไปเจอปัญหาอะไรหลายอย่างกลับมาบ้านแล้วแบบ คือมันจะมีอยู่สอง เจ้านายที่ทำงาน ลูกน้องที่ทำงานโดนด่าแหลกเลย ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะพี่ก็เลยบอกว่าเขาคงจะทะเลาะกับสามีมามั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยพอเข้าใจไหมบางคนแบบทะเลาะกับที่บ้านมาแล้วที่ทำงานก็ไปลงที่ทำงานหรือทำงานหนัก ก็มาลง ที่บ้าน พระเจ้าปรารถนาให้เราเก็บความรู้สึกเก็บความเจ็บปวดเก็บความเหน็ดเหนื่อยของเราไว้อย่าไปทำร้ายคนในครอบครัวของเราให้เราเป็นเสาหลักแห่งพระคุณคำว่าเสาหลักแห่งพระคุณหมายว่าคนที่อยู่ใกล้กับเรานั้นเขามีความสุข เราอาจจะเหน็ดเหนื่อยแต่เราเก็บไว้ไอ้ทางพระเจ้า จริงพี่พูดเองพี่ก็ต้องกลับใจเองเหมือนกัน เมื่อเช้าบอกจุ๋มว่ามีบทเรียนในบางบทเรียนที่ ที่ไม่อยากจะพูดแต่พูดไว้ก็คงจะเอาไปฟังเองเหมือนกันที่พี่แบ่งปันนี้ไม่ได้ดีแต่พูดด้วยถ้อยคำของพระเจ้าและพระเจ้าเท่านั้นที่ดี ก็อยากจะให้เรานั้นเป็นเสาหลักแห่งพระคุณคนอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นอยากเข้าใกล้ คนคนนี้แล้วไม่เคยหงุดหงิดเฉียวพูดด้วยแล้วเขาอ่อนโยนตลอด ความรักนั้นอดทนนานคำว่าอดทนนานเคยแบ่งปันไปแล้วในคำกรีกเนี่ยหมายถึงการแบกรับไว้ในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยปุโรหิตต้องเอาป้ายอะไรไม่รู้สักอย่างของอิสราเอลแล้วก็ปุโรหิตต้องแบกไว้อะสัญลักษณ์ก็คือว่าเราต้องแบกบาปของพี่น้องไว้เพื่อให้คนที่อยู่ใกล้นั้นเขา มีความสุข เหมือนตอนที่พระเยซูถูกปฏิเสธพระองค์ก็ไม่ได้ไปตำหนิตอนที่ไปตามหาใช่ไหมพระองค์ก็เก็บไว้เก็บไว้ถามว่าพระองค์เจ็บปวดไหมพระองค์เจ็บปวด คือมันจะเก็บอารมณ์สองอย่างเก็บอารมณ์แบบแค้นที่สอนนี่คือไม่ได้เก็บอารมณ์แค้นคือเก็บอารมณ์เพราะว่าอยากให้เขาแบบโอเคกับเราเนี่ย นะครับก็ให้เราเป็นเหมือนนั้น พี่ก็คิดเสมอถ้าพี่หงุดหงิดพี่จุ๋ม หงุดหงิดใส่พี่จุ๋มนั่นหมายว่าพี่กำลังหงุดหงิดใส่ พระเจ้าด้วยพี่ก็ฉุนเฉียวใส่พระเจ้าด้วย และ ถ้าพี่นอกใจถามว่าพี่ถูกล่อลวงเรื่องเพศไหมถูกล่อลวง อย่างที่บอกเล่าน้องเอกฟังพี่ก็โปรเทคทุกอย่างเพราะเปิดโบสถ์มามันต้องดีลกับคน แล้ว คนอายุเยอะไม่เท่าไหร่แต่คนอายุใกล้ๆกันน่ะวิธีการป้องกันของพี่พี่ก็ได้ถามพระเจ้าทำยังไงดีนะเป็นจุดอ่อนมากๆ ก็เลยแบบตั้งใจว่าพระเจ้าก็ให้ความคิดว่าให้รายงานเขาพูดอะไรไปบ้าง คุยกี่นาทีรายงานหมด เพื่อบล็อกตัวเองด้วยแล้วก็เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วรู้สึกว่าเออมันอยู่ได้ แต่ขอพระเจ้าให้มันอยู่ได้ตลอดเพราะตราบใดที่ยังอยู่ในเนื้อหนังนี้ถูกล่อลวงเสมอครับดังนั้นพี่คิดอยู่เสมอว่าถ้าพี่นอกใจพี่จุ๋มเท่ากับพี่เนี่ยกบฏกับพระเยซูคริสต์ถามว่าพี่รักพระเยซูไหมรักพระเยซู แต่บางครั้งการที่เรารักพระเยซูเราทำร้ายพี่น้อง ถ้ารักพระเยซูจริง ถือว่าพี่คิดเสมอในความคิดจุ๋มก็อาจจะไม่รู้พี่คิดเสมอว่าพี่จุ๋มเนี่ยเป็นใส่รักแทนพระเยซูถ้าวันไหนพี่ทำผิดกับพี่จุ๋มไม่ว่าเรื่องอะไรก็แต่พี่ถือว่าทำผิดต่อพระเยซูเหมือนกันและพระเจ้าจะถามว่าเจ้ารักเราหรือ เจ้ารักเราจริงๆหรือ ทำไมเจ้าทำกับ ลูกของเรา พระเจ้าจะถามวันสุดท้ายอาจจะเป็นเรื่องของเงิน ก็มีพี่ก็ถูกความคิดที่พี่แชร์เลยแชร์แบบเปลือกแบบไม่อายเลยมันมีเงิน เขาโอนมาให้ทำเว็บไซต์ สามพันห้าร้อย พี่ก็มีความคิดแวบๆนะคงจะเป็นความคิดของมารซาตานนะปกติพี่ไม่ค่อยมีเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ แล้วเขาติดธุระแล้วตกลงเขาไม่ได้ทำ ถ้าแบบเห็นกับตัวคือกลืนเลย <laughs> กลืนพอจะเข้าใจไม่คืนไม่คืน คือมีความคิดว่าแบบ ลืมลืมไปดีมั้งอะไรเงี้ยจริงๆก็ลืมไปนานนั่นแหละเขาให้นานมากแต่ว่าพี่รู้สึกว่า เฮ้ยถ้าพี่ทำผิดกับพี่น้องคนเนี้ยหมายถึงว่าเขาให้ตังมาเพื่อมอบหมายงานแล้วเขาไม่ได้ส่งงานมาหน้าที่ของพี่คือคืนเขา เข้าใจไหม ดังนั้นพี่ก็คิดว่าไม่ว่าเป็นเรื่องเอ่อเจ้าชู้เรื่องเพศพี่คิดว่าพระเยซูเนี่ย มันถึงว่าพี่ทำผิดกับเขาทำผิดกับพระเยซูเรื่องเงินก็เหมือนกันถ้าพี่ไม่คืนให้กับเขาก็ถือว่า ทำผิดกับพระเยซูโอ้โหเกิดความยำเกรงขึ้นมาถนัดเลยก็เลยตกลงกับจุ๋มว่าเดี๋ยวจัดการคืนให้เขาเราก็ต้องสัตย์ซื่อต่อไปโดยมีความคิดดีๆก็คือว่าถือว่า คนคนนั้นเป็นเหมือนตัวแทนจากพระเจ้าถ้าเราโกงเงินเขา เราทำผิดต่อพระเจ้าเช่นเดียวกันเหมือนในกิจการบทที่ห้าข้อสามถึงสี่นะครับพูดถึงอานาเนียกับซาฟิล่านะครับที่ยักยอกเงินไม่ไม่ถวายเงินให้กับคริสตจักรนะพระคัมภีร์นะครับอยากให้สังเกตและเปโตรจึงกล่าวว่าอานาเนียเอ๋ยไฉนซาตานจึงครอบงำใจท่านจนท่านมุสาต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฟังให้ดีนะจนท่านมุสาต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือทำผิดต่อพระเจ้านั่นเองโกหกพระเจ้า เขาโกหกต่อเปโตรนะครับบอกว่าเนี่ยเงินไม่ได้ท่านเนี่ยจริงๆเขายักยอกเก็บไว้ โกหกต่อเปโตรนะ แต่เปโตรบอกว่า เจ้าไม่ได้โกหกกับเราเท่านั้นแต่โกหกพระเจ้าด้วย เมื่อเราโกหกต่อพี่น้องเท่ากับเราโกหกพระเจ้าแล้วคนคนนี้เขาก็ยักยอกเงินด้วย ก็เปโตรก็เลยบอกว่าท่าไหน ซาตานจึงโดนใจเจ้าอยู่ก็คือโกหกกับพระเจ้ายักยอกเงินก็กับพระเจ้าความบาปทุกอย่างก็คือไปถึงพระเจ้าหมดเลยแม้แต่ในเรื่องของบุตรน้อยหลงหายเคยแบ่งปันไปแล้วในลูกาบทที่สิบห้าข้อที่สิบแปดเราจะกลับไปหาบิดาของเราและกล่าวกับท่านว่าบิดาเจ้าข้าข้าพเจ้าทำผิดบาปต่อสวรรค์และต่อท่านด้วยการที่เขาทำผิดต่อพ่อแม่ น้องปุยทำผิดต่อพ่อแม่เท่ากับทำผิดต่อ พระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นคริสเตียนจุดหนึ่งที่คริสเตียนเปลี่ยนแปลงได้คริสเตียนเราจะรักพระเยซูอย่างมาก และการที่เรารักพระเยซูอย่างมากเลยเนี่ยจะเป็นตัวแปรที่จะทำให้เรายำเกรงพระเจ้า นะครับ ต่อมา อีกเรื่องนึงคือการที่เราไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าเท่ากับการที่เราไม่ได้ให้เกียรติพระองค์ จะอยู่ในกระดานวิถีบทที่ยี่สิบข้อที่แปดถึงสิบสองแล้วก็ในสองซามูเอลนะครับบทที่สิบสองข้อเก้าถึงสิบ สองซามูเอลบทที่สิบสองข้อเก้าถึงสิบพูดถึงดาวิดนะครับที่ไปเอาเมียชาวบ้านมาหลับนอนแล้วก็ไปฆ่าสามีเขาพระเจ้าบอกว่า เหตุไฉนเจ้าจึงลบหลู่พระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้ากระทำสิ่งที่เห็นว่าชั่วเจ้าอาศัยดาบของชาวอับโมนสังหารอูริยาและยึดภรรยาของเขามานะครับก็ดาวิดทำผิดมากๆเลยนะครับฉะนั้นดาบจะไม่พรากไปจากวงวานของเจ้าเพราะเจ้าประโยคนี้สำคัญมากนะครับเพราะเจ้าลบหลู่ดูหมิ่นเรา ฟังให้ดีนะความผิดของดาวิดก็คือไปเอาภรรยาของชาวบ้านแล้วก็ไปฆ่าสามีเขาอีกต่างหากแต่สิ่งที่พระเจ้าบอกในการกระทำนั้นพระเจ้าบอกว่าเจ้าได้ลบหลู่ดูหมิ่นเรา เหมือนโมเสสเช่นเดียวกันพระเจ้าบอกว่าให้ไปพูดกับหินเขาดันไปเคาะและพระเจ้าบอกว่าเจ้าไม่ได้ให้เกียรติเราดังนั้นทุกอย่างที่เราไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าถือว่าเรานั้นดูหมิ่นแล้วก็เหยียบย่ำพระเจ้าเราทำผิดกับพี่น้องถือว่าเราเหมือนไปตอกตะปูไปทำร้ายพระเยซูไปตรึงพระองค์ครั้งที่สองเหมือนในฮิบรูนะครับที่บอกว่าหลังจากรู้ความจริงแล้วฮิบรูบทที่สิบข้อที่ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดครับยังขืนทำบาปโดยเจตนาอีกต่อไปก็จะมีเหลือเครื่องบูชาลบบาปใดๆมีแต่รอคอยความหวาดกลัวถึงการพิพากษาและไฟอันร้อนแรงซึ่งจะเผาผลาญบรรดาศัตรูของพระเจ้าคนใดฝ่าฝืนบทบัญญัติของโมเสสหากมีพยานสองหรือสามคนยังต้องตายไปจากความเมตตาท่านคิดหรือว่าตัวนี้สำคัญมากข้อที่ยี่สิบเก้า ผู้ที่เหยียบย่ำหรือบางเล่มใช้คำว่าย่ำยีพระบุตรของพระเจ้าทำราวกับว่าพระฤทธิ์แห่งพระสัญญาซึ่งชำระให้เขาบริสุทธิ์นั้นไม่ศักดิ์สิทธิ์และลบหลู่พระวิญญาณแห่ง พระคุณนะครับ ประการแรกก็คือเราทำผิดต่อพี่น้องเท่ากับทำผิดต่อพระเจ้าและอีกประการหนึ่งที่อยากจะฝากไว้จะอยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สองข้อที่สิบสี่ เดี๋ยวจะอ่านพระคัมภีร์ให้ฟังแล้วก็อยากให้เราคิดตามว่าสิ่งที่พี่กำลังจะสอนหรือว่ากำลังจะบอก จะเมมพระวจนะให้เนี่ยคืออะไรนะครับเมื่อเราทำผิดต่อพระเจ้าอย่างแรกพระเจ้าเสียใจแล้วอย่างที่สอง พระเจ้าจะลงโทษเราแน่ในวันสุดท้ายแต่ว่าอันนี้สำคัญมากฟังให้ดีนะครับ นับตั้งแต่เรามาจากคาเดชบาเรียจนถึงได้ข้ามลำธารเสเรตนั้นพูดถึงอิสราเอลนะครับที่เดินทางในถิ่นทุรกันดาร คนทั้งหลายที่จะออกทัพนั้นตายหมดท่ามกลางค่ายตามที่พระเยโฮวาทรงปฏิญาณกับเขาไว้แท้จริง ฟังดีนะก็คืออิสราเอลนั้นกบฏต่อพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าก็ทำให้เขาตายเรียบเลยแล้วก็ล้างแล้วก็ให้คนรุ่นใหม่ขึ้นมาเข้าแผ่นดินแทนนะครับคนรุ่นเก่าที่กบฏนี้พระเจ้าแบบล้างก็คือแบบฆ่าตายหมดเลยโดยใช้หายนะต่างๆเข้ามาแล้วประโยคนี้นะครับแท้จริงพระหัตถ์พระยาเวห์ได้ทรงต่อสู้เขา เพื่อทรงทำลายล้างเขาท่ามกลางค่ายจนเขาทั้งหลายสูญเสียหมดทวนใหม่อีกรอบแท้จริงพระหัตถ์พระยาเวห์ทรงต่อสู้เขา เมื่อเราทำบาป เราไม่ได้ตัดพระคัมภีร์เดิมไปพระเจ้านั้นมีทั้งพระเดชและทั้งพระคุณเมื่อเราทำบาป ลองพี่นอกใจพี่จุ๋มเนี่ยพี่จุ๋มไม่ต้องทำอะไร พระเจ้าจัดการแน่โดยเฉพาะคนที่เป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยจะไวมากพี่เห็นแล้วหลายคนเนี่ยไม่มาโบสถ์ไปกินเหล้าสูบบุหรี่เนี่ยโหไปแบบพี่ผมจะกลับมาโบสถ์แล้วผมอาจจะโดนยิงตายวันไหนก็ไม่รู้คือแบบไวมากพระเจ้าจะตีสอนไวมากคนที่ทำร้ายพี่น้องเนี่ย โกงเงินโกงอะไรก็แล้วแต่นะพระเจ้าจะต่อสู้เขาแล้วการที่พระเจ้าจะต่อสู้นะครับ พระเจ้าจะปล่อยมารซาตานพระเจ้าจะปล่อยคนเข้ามาทำร้ายเรา ถ้าเราทำบาปสังเกตให้ดีๆสักพักหนึ่งมันจะตามมาถ้าเป็นทางพุทธคือเรื่องเวรเรื่องกรรมใช่ไหมฮะแต่ทางของคริสเตียนก็คือพระเจ้าจะตีสอนเราแล้วมันจะต้องมีอ่ะกระเป๋ารั่วเงินหายหรืออะไรสารพัดมันจะต้องตามมาแน่แล้วเราไม่ค่อยรู้ตัวหรอกว่าเราไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมาจนกว่าพระวิญญาณจะเปิดว่าเนี่ยเจ้าทำตรงนี้ผิด การที่พระเจ้าต่อสู้เราเนี่ยฟังดูเหมือนพระเจ้าโหดร้าย ใช่ไหม ฟังดูเหมือนพระเจ้าโหดร้ายพระเจ้าต่อสู้เราอยากจะบอกแบบนี้ จริงๆแล้วเจ้าเลี้ยงเราเหมือนเลี้ยงแกะ พระเจ้าอุ้มเราไว้ ลูบหัวเรา ให้อาหารเราทุกอย่างแต่การที่เจ้าบอกว่าเออเจ้าจงสัตย์ซื่อนะถวายเงินเจ้าจงคืนเงินให้กับพี่น้องนะเจ้าอย่านอกใจคู่สมรสเจ้าจงอย่าหุ่นหยีชุนเฉียวเจ้าจงอย่าขโมยอย่าทุกอย่างพระเจ้าบอกนะอุ้มเราไว้ และเราเป็นเหมือนแกะที่บอกพระเจ้า ข้าพงจะตัดสินใจเองข้าพงจะทำเองแล้วก็ดิ้นน่ะ พอจะนึกไหม ชีวิตคริสเตียนเนี่ยเป็นเหมือนลูกแกะที่อยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้าการที่พระเจ้าทรงต่อสู้เนี่ยความหมายลึกๆจริงๆแล้วคือการที่เรานั้นดิ้นเอาตัวของเราเนี่ยออกจากอ้อมกอดของพระเจ้าพอเราหล่นเป็นยังไงครับ ภัยพิบัติก็ตามมาและภัยพิบัติตามมาไม่ใช่ว่าพระเจ้าไม่รักเราเพียงแต่ว่าตัวเราดิ้นออกจากการทรงสถิตของพระเจ้าหนีจากพระเจ้าไม่ฟังพระเจ้าแล้วสักพักหนึ่งเหมือนฝนไปขโมยเงินตำรวจอาจจะมาถึงก็เกือบจะมาดีใช่ไหมฮะดีที่ไม่เอาเรื่องราวคือแบบอย่างที่บอกมันไวมาก ก็ขอบคุณพระเจ้าที่อยู่รอดปลอดภัยหรืออาจจะไม่ใช่ตำรวจเรื่องอะไรแล้วแต่ อาจจะสูบบุหรี่หนึ่งตัวแล้วจะเรื่องยาม้าเรื่องอะไรก็มีหลายคนที่ติดคุกก็น่าสงสารมาก คบเพื่อนไม่ดีอะไรก็แต่โดนไม่ได้สูบไม่ได้เล่นอะไรก็โดนถ้าเราไม่ออกมาจากนั้นคืออาจจะโดนหายนะเข้ามาผ่านทางคนเนี่ยมาทำร้ายเราได้นะครับนี่คือผลจากการที่เรากบฏกับพระเจ้า เมื่อกี้ถึงเรื่องของนอกใจคู่สมรสเรื่องของเงิน เรื่องของการให้เกียรติหรือไม่ให้เกียรติอีกอันนึงนะครับ ฮีบรูบทที่สิบสามข้อที่สอง จริงเรื่องนี้เป็นจุดอ่อนมากเลยนะ พี่มีจุดอ่อนในเรื่องของมารยาทความอ่อนโยนแล้วก็รูปประโยคที่พูด